สวัสดีค่ะ วันนี้มาเบิ่งเลิงเผลอมาเลิงเลิงเตยหอม เตยหอมมันออกงาหลาย เห็นอยู่บ่ ฮะมันก็เริ่มออกต้องต้องได้แบ่ง ต้องได้ขยายต้นแล้วล่ะ ดก ดกมากๆ เตยหอมปีนี้เอ่อได้มาสามต้น น้องแอนนาส่งมาให้ปลูก ก็เลยก็เลยได้แล้วได้ขยายต้นอยู่นะ เป็นกกขึ้นมานู่นแล้วก็ขึ้นมาทางขี้ดินพร้อม เดี๋ยวไม่เห็น น่ะขึ้นมาทางขี้ดินต้นนี้ก็หลายต้นแบ่งออกมาได้ประมาณพุ่นล่ะ จักงานี่ ห้างาหกงา จุ่มหนึ่งห้างาหกงาโอ้ก็ได้เป็นสิบต้นพุ่นละเนี่ย ดกขนาด เตยหอมนะจ๊ะเตยหอมแต่ว่าตัวนี้นะผักไอ้ผักตะกง เป็นผักตะกงบ่มันขึ้นเอง มันขึ้นมาเองมันได้เม็ดมันหล่นลงมามันก็ขึ้นแต่นี่ผักพาย ผักพายมันเป็นดอก พอเป็นดอกแล้วก็เป็นเป็นมะมะมันหล่นมันก็ขึ้นขึ้นอีกเห็นอยู่ว่ากกมันอยู่ตะขี้ดินแล้วขึ้นมาเองเลยคือมันเป็นน้ำหล่น แต่ผักพายทั้งหมดเนี่ย ผักพายขึ้นเองทั้งขี้ดินเลยอันนี้ อันนี้กกแห้วที่เป็นอันนี้คือกกสมหวังกกแห้ว ตัดมันก็ยังขึ้นคือเก่าอยู่ ต้นแห้วต้นสมหวังนะคะแล้วตอนนี้ต้นเขาตัวนี้จะเป็นเขาเอ่อเขาไลบรารี เริ่มจะเป็นเบอร์วีแล้วบ่ยัง ไม่ทันได้เป็นไม่ทันได้จะเป็นดอกมีเยอะตั้งทองเยอะเดี๋ยวถ้าเบิ่งซะก่อนแต่ว่าเขาไอ้เขาไห้ เขาไห้เนี่ยจะเป็นเป็นมะแล้ว เป็นมะจังจังไรก็พอไอ้เขาโค แต่เขาไลบรารีเนี่ยใช้เวลาหึงใช้เวลาหึงจักหน่อย ตัวนี้ก็เป็นเอ่อกะเพรา ต้นกะเพรานะคะ ตัวนี้จะเป็น เถลอ ผักหอมเป๋ผักหอมห่อ ผักชีใบเลื่อยซอทรูท หลายซื้อได้หลายซื้อขนาด แต่ตัวนี้คือมะเขือ มะเขืออะไรคะมะเขือขมค่ะ มะเขือขมน้องจุ๋มส่งมาเฮอ หน่วยมีใหญ่กระดอเพราะว่าปุใส่กระถางเด้ขี้ดินไม่สมบูรณ์กระดอแต่ว่ามะนี่หลาย เดี๋ยวต้องบำรุงขึ้นมาเห็นปะ กกนี่ขึ้นสูงสิ่งเดี๋ยวขึ้น ต้นมะเขือไม่ได้แบบ หลายพัน แดงๆสูงๆมันแล้วไปเบิ่งไปเบิ่งนางเอกปะ นางเอกของเรื่อง นางเอกของเรื่องก็คือ โอ้อันนี้ส้มหวาน ส้มจันทร์เพิ่น นางเอกของเรื่องก็คือ ถั่วพูค่ะ ถั่วพูกำลัง กำลังบานเป็นดอกบาน เริ่มหลาย เริ่มเป็นมะแล้ว เพราะมันเป็นโชง โชงโชงหนึ่งก็คือเป็นโชงโชงนี้ก็คือพันมันออกออกออกมาอยู่สองโชงโชงแรกอันนางใหม่ๆ น่ะเริ่มไป มะแก่แล้วก็ได้ มะแก่แล้วก็ได้ เป็นดอกช่วงแรกเป็นมะ แล้วก็ พัก พอพักแล้วก็เริ่มเป็นดอกเองพอคือคือหนาวนี่ก็มะเต็มเลยล่ะ ปีกายนี่จะเป็นมะ เป็นมะได้มะได้พันธุ์มันหลายอยู่แต่ว่า มีมีทันหนาว พอหนาวมาปุ๊บมันก็ ตายพร้อมมีทัน ซุมมะแก่ก็มีแก่ เพราะฉะนั้นต้องเอเป็นช่วงแรกต้องจง จงเว้นเอามะพร้อม จงเอามาไอ้ทำพันธุ์เพราะว่า รุ่นสองมามันละหนาวก่อนมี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 ทันเอ็ดพันธุ์นะ รุ่นที่สองจะเริ่มเป็นมะอ่อนแล้ว เริ่มเป็นดอกเริ่มจับมะจะไปได้กิน ทั้งล้มในกระปุ บอนสีไว้ พร้อมอยู่ตะหมได้บอนสีมักหมอากาศเมืองฮุสตันเท็กซัส มันฮ้อน ซุมนี้ต้องอยู่ตะหมคันมีอยู่ตะหมนี่ไม่รอด ก็เลยหมก็เลยเบอร์ลายงาม สวย สวยงามมาก อันนี้สีแดง สีแดงมีให้ได้ขยาย ไปจังละขยาย ใส่กระถางใหญ่เห็นแต่ว่าสีงามคัก ค่ะ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าท่าน เห็นแมงกะเบอร์ปะ น่ะเพิ่นมากินน้ำ แมงกะเบอร์อ่า เพิ่นเลยว่า โมนาด บินพะแลบพะแลบพะแลบอยู่ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าค่ะ